พอนึกออกวันเนี้ยก็เลยต้องบอกไม่รู้ว่าจะยังไงคือ ต้องไปสังเกตนะครับไอ้ไอ้ทริคตรงเนี้ยที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยว่ารูปนั่งเป็นอย่างนี้รูปนอนเป็นอย่างนี้มันจะต้องมีจุดอย่างหนึ่งแหละที่จะเกิดก่อน รูปที่มันจะบอก แม้แม้นะฟังนะ แม้คนนั้นจะมีสติไว้ที่กายแล้วก็ตาม นะบางทีมีสติไว้ที่กายแต่ไม่ได้ทำไอ้ตรงเนี้ย กายนั้นจะเป็นรูปยืนรูปนั่งรูปนอนก็ไม่ได้ถูกสนใจเคยสังเกตไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นทริคเนี้ย หมายเอาด้วยการที่ว่ามีสติอยู่ที่กายแล้วนะด้วยก็ด้วยนะ
ต้องรู้ด้วยว่ารูป อ๋อ รูปนั่งเขาบอกเพราะมันรู้สึก
ใช่
ตอนที่นั่ง
ตรงนี้ต้องไปเห็นแถวๆเอง หนูปานีชิมแกงนี้นะแกงนี้เขาอ่อนหวานไป อ่อนหวานมันคืออะไร มันต้องชิม ถึงจำได้ว่าแกงเนี้ย อ่อนหวานไปต้องหวานกว่านี้ เราก็จะรู้ว่าอ่อนหวานมันคือแบบนี้ถ้าเราชิมเองต่อไปเราทำแกงหม้อต่อไป ถ้าเราอ่อนหวานเราต้องรู้เลยว่าอ่อนหวานของท่านมันคือประมาณ ประมาณนี้ ใช่ไหมเหมือนกับถ้าเราเป็น แม่ครัวที่เราต้องทำให้ อ่ะต้องทำให้อาจารย์กินอย่างเงี้ยแม่ครัวต้องสังเกตไหมว่า ท่านว่าแกงนี้ต้องเค็มเท่านี้แกงนี้ต้องเผ็ดเท่านี้แต่มันจะขยายความอะไรได้ไหม คนนั้นต้องสัมผัสแล้วไปสังเกตเอง เนี่ยตัวนี้มันบอกอะไรไม่ได้บ้างว่าคนนั้นต้องสัมผัสแล้วไปสังเกตเอาเองว่าเอาเท่านี้เอาเท่านี้เอาเท่านี้ อืม
ถ้าทำถูกมันก็จะความรู้สึกเดียวกันทุกคน
ใช่มันก็
ถ้าไม่ถูกนี่ก็ยังยังต่างคนต่างไป
ใช่ใช่ใช่ โอเคสามชั่วโมงครึ่งแล้วนะ พอแล้วนะครับงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอนุโมทนาทุกท่านนะครับ อ่ะกดปิด จึ๊ก โอเค